เขาเห็นเนาะเขาเห็นมันขุดออกเขาก็ย่างเอาลงตัว ที่หลาย
เบิ่งมาหาเห็ดก็ลำบากเถอะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย เบิ่งปลาหกหกพากันพี่หาบัดนี้
เฮ็ดทานมันเขา
เอา
เขากับแม่มันโลดไปบอกมัน
เพื่อนเพื่อน หายเลยเพื่อนโอ้ย มันอยู่น้ำก่อยาแล้วล่ะ
มาแต่เด็กๆผุนเด้อมาไต่เอาผุนเด้อนี่นะ
มันให้ดอกนึงนะ
เอาทำไมบ่เจ็บ
คอยก้มบ่ถึง
โอ้ ตัดขามันลงได้ไปหยัง
ขาเงาปวด
มันนั่นเจ็บไปเฮ็ดดอกเดียวดอกง่ายอยู่นี่
เออดอกเดียวก็เก็บดูเลยเว้ย เห็นมาเห็นมาไม่เก็บเห็ด เห็ดเลยมันเพราะเขาเตะเอามันเนี่ย โอ้ยคนเหลือเบิ่งเลย
ย่างไปใส่กับพ่อเห็ดตัวนี้
อยู่ใต้ใบไม้
ดอกนึงก็เบ้า
เอากระดอก เนี่ย โอ้ตรงนี้
ทานทาน
ผู้เพิ่นได้ก็จนเตรียมกระตาแล้ว
ยังคือดอกแจ๊บติดโอ้ยเสียไปแล้ว เอ้ย ให้อีกหน่อยเบิ่งนะ ให้อีกหน่อยเบิ่งนะ
ไอ้สองดอกอยู่นี่
เห็นเหรอ เอากระต่ายเนี่ยกระต่ายไปด้วย
อ๋อฮะ
เออ
พุ่นน่ะจนว่าเต็มกระตา
<laughs> ไปไหนอีหนูจอยวะ
อืม
มาเอานี่นะ
อีหนูแจง
มา พวกหกดอกขาวจานพันนี่ นี่มั้ง
จะเฝ้าเก็บให้เบื้องดูมันอยู่จังได
นั่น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 
นั่น
เฮ็ดหยังหัน
เห็ดทาน
อืม
เฮ็ดขาด
นั่นดอกหนึ่งสิเหยียบที่ตู้
เอาแม่เก็บเดี๋ยวยายน้อยเจ้าเก็บน้ำยายของมัน
คอยคาดมือบ่ว่าง
เห็ดทานน้อย นี่ละเอาไปหนึ่ง จุแก้ว
หนึ่งแก้วสีสมๆจักหน่อยแซ่บอีหลี
ปาดพุ่นน่ะ
เก็บเอาเถอะแม่เพื่อน
ไหน
พี่
ไหนยายน้อย
ก็จังว่าบอกเก็บก็ล่ะ
นี่มึงได้ไปยังพุ่นน่ะเดี๋ยวบ่แม่ นี่ดอกนึง แม่น
อืมพี่เอาจังซี่ดอกสิ
โอ้ยก็จะจังซี่แหละเนาะ บ่พี่เอาจังซี่มันสิได้กินบ่ นี่ดอกนึงนั่น สองดอกสามดอกน้อยน้อยไม่เอาแม่พุ่นน่ะ
พุ่นพุ่น
โอ้ยยายนางมาแม่
เนาะเก็บเอาคือพูดว่าท่านคิด
เมืองแน่อยู่ในดงพญาเย็นพี่
พูดว่าท่านนี่ค่อยแกงนะเก็บเอามันนี่ได้ค่อยแกงนะดิ
เบิ่งแม่มองบูหาเห็ด
เดี๋ยวยายน้อย เฮ็ดอีหยังล่ะ
บอกกันเอาไปทั่วที่เด้อ
ใส่ละเห็ดนะ
โอ้ยจะสู้หนวดละพ่อ
ที่ยังพูดขาวจานฟานเนี่ยพ่อแม่เรากินแบบนี้เอาได้เนี่ย
เอารถไปยังเอาไปเบียร์บักอยู่เฮียนมันตาย
ว้าย
มันแมนบ่บนโตพุ่นบ่
ว่าจะเบียร์เป็นตัวของนี่ถือของนี่สิ
มันจะแซ่บแต่สันนิผู้โตเสียบก็ผู้โตปรุง
อืม
เออไปเสียบก้อนเขาสันนิ
ตายจ้อยติ
เออ เอาเข่าใส่ไปแกงซุ่มเงินเอาเข่าลงน้ำเด้อยายนางยายน้อย
อืม
ข้าวสารเฮาโอ้ข้าวเหนียวเฮาน่ะข้าวนึ่งเฮาน่ะ
อืม
ก่อนสิเสียมเฮาก็เท่าเบิ่งเขา ขันเขาเฮามันแดงมันถึงสิดำ
ก็ออกไม่ปลาทั้งที่แล้ว ก็จะไปหาย่างหาคือยังเฮ็ดหรือโง่ก็บ่ได้กินแล้ว
โอ้ยข่อยก็ย่างเตือนเตือนอยู่
โอ้ยเขาเด้ เอาผู้โสเด้
อีหยังสันมุนอันยับอยู่นี่คนเหยียบมันอีหยัง
เอ๊ะ คนเหยียบต้นแล้ว
อืม
เห็นไหม
เอาจังไหนมันมุนคักมุนแน่
โอ้
หาเบิ่งน้ำปลาอันนี้ถุงๆนี่ละ เขาบอก ไอ้แม่มเขาว่าเขาบ่อยากเกลียดอันนี้ อันนี้แบบแกข้างวาน่ะ
เป็นหยังก็
เอาสิข้านเปิดเขาเป่าน้ำปลาอัน ที่ร้านนี่แหละคุณ
อืม อืม
พ่อไปเห็นน้ำปลาอัน ต้นอันนี้ ต้นหยังก็
โอ้